ข่าวดี พรุ่งนี้มีเงินเข้า บัตรคนจนเตรียมรับเงิน สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ เงินอะไร และใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะมีเงินเข้าบัตรนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ส่วนจะเป็นเงินอะไร และใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็เป็นหนึ่งในมาตรการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ ที่ออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยทั่วประเทศนะคะ โดยในแต่ละเดือนนะคะ ก็จะได้รับการโอนเงินเข้าบัตรคนจน เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายนะคะ ทั้งวงเงินสำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ค่าเดินทาง ค่าก๊าซหุงต้ม รวมไปถึงมาตรการอื่นๆนะคะ ทั้งส่วนลดค่าน้ำประปา แล้วก็ส่วนลดค่าไฟฟ้านะคะ และก็ยังได้รับการช่วยเหลือเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ ทีนี้นะคะในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะมีเงินเข้าบัตรด้วยกัน สอง รายการนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือส่วนลดค่าน้ำประปานะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่เท่านั้นนะคะ ก็จะได้รับการช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ซึ่งจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ โดยเมื่อบิลค่าน้ำประปามานะคะ ก็จะต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูล และก็โอนเงินสดกลับเข้ามาในบัตรคนจน ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะ โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ที่การประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ นั่นก็คือส่วนลดค่าไฟฟ้านะคะ ในส่วนของส่วนลดค่าไฟฟ้านั้นนะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ นั่นก็คือเดือนละ สองร้อยสามสิบ บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามานะคะ ก็ให้จ่ายเงินสดไปก่อนนะคะ เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับเข้ามาในบัตรคนจน ให้จำนวน สองร้อยสามสิบ บาท ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะ โดยสามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ที่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินค่าน้ำประปาแล้วก็ค่าไฟฟ้าไว้นะคะ ก็จะได้รับเงินเข้าคนจนนะคะ รวมทั้งสองรายการนะคะ ก็จะเป็นเงินอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ